สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับวันนี้ได้เข้ามาทางช่องดึกหน่อยนะครับ ก็จะได้มาสรุป2ตัวล่างโค้งสุดท้ายให้นะครับ ก็ จะใช้สูตรล่าง12คู่ชุดตรงนี้นะครับมาสรุป2ตัวล่างโค้งสุดท้ายให้นะครับ ก็เหมือนงวดที่ผ่านมานะครับก็จะใช้สูตรนี้นะครับ12คู่ชุดล่างนะครับ นะสรุป2ตัวล่างโค้งสุดท้ายงวดที่ผ่านมาก็ งวดวันที่16เดือน267นี้นะครับก็สรุป2ตัวล่างโค้งสุดท้ายผมก็ใช้เด่น แค่เลข4นะครับมาตัดภายใน12คู่ชุดนี้ให้นะครับก็จะมีแค่6ชุดนะครับ ผมก็มาเคาะเด่นให้ก็จะมี04และ43และก็45นะครับ แล้วชุดรองก็จะมี42แล้วก็44แล้วก็64นะครับ ผลลัพธ์2ตัวล่างรัฐบาลก็ออกอยู่ที่43ใช่ไหมครับงวดที่ผ่านมา43นะครับ ก็เข้ามาตรงๆก็คือชุดนี้นะครับ แล้วบนก็ออกอะไรนะครับ บนก็ มี395นะครับบนนะครับ ก็จะมาเข้าชุดนี้นะครับที่สรุป2ตัวล่างโค้งสุดท้ายงวดที่ผ่านมานะครับ ผมก็จะใช้ สูตรนี้นะครับ สูตรเดียวกันเลยนะครับก็จะมาสรุป2ตัวล่างโค้งสุดท้ายให้นะครับ งวดนี้ก็จะมีเด่นนะครับเด่นให้นะครับ ก็จะใช้เด่นตัวเดียวนะครับงวดนี้นะครับ ใช้เด่นตัวเดียวนะครับสายวิ่งก็ลองเอาไปลุ้นดูนะครับ ผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับเห็นไหมครับ หลัก10นะครับหลัก10งวดที่ผ่านมา ก็จะใช้กับสูตรนี้นะครับที่ว่า ชน นะครับ วันนี้ชนตัวไหนครับ งวดนี้ก็จะมาชนอยู่ที่เลข3นะครับ งวดที่ผ่านมาที่ออก43ก็จะมาชนอยู่ที่ เลข4นะครับ แล้วงวดที่ออก09นะครับ09นี่ก็ จะมาชนอยู่ที่เลข9กับเลข5นะครับก็เลือกมาอยู่ที่เลข9นะครับ แล้วงวดที่ออก61นะครับ สูตรนี้ก็มีเลข1สูตรนี้ไม่มีนะครับสูตรนี้หลุดนะครับเพื่อนๆและสมาชิก แล้วที่89นะครับ89ก็ สูตรนี้ไม่ชนนะครับ ก็มา สูตรละตัวนะครับ งวดนี้ก็มาเลข9งวดนี้ก็มาเลข8นะครับก็ออก89แล้วก็ที่ผลลัพธ์2ตัวก็ออกอยู่ที่85สูตรนี้มีเลข5สูตรนี้มีเลข8นะครับไม่ชนนะครับไม่ชนก็มาสูตรละตัวนะครับ แล้วก็91นะครับ สูตรนี้ก็มี591สูตรนี้ก็มี915นะครับก็มาชน3ตัวเลยนะครับ ก็มา ทั้ง9และ1นะครับงวด ที่ออก14นะครับก็สูตรนี้ก็มี824สูตรนี้ก็มี915นะครับ พอดีงวดนี้ก็ ไม่ชนนะครับก็มาสูตรละตัวนะครับ ก็มาสูตรละตัวนะครับ แล้วงวดนี้ที่ผลลัพธ์ออก63 2ตัวล่างนะครับ สูตรนี้ก็ได้602นะครับ สูตรนี้ก็ได้460นะครับก็จะมาชนอยู่ที่เลข6และเลข0นะครับ ก็เลือกมาที่เลข6แล้วงวดนี้นะครับ ผมเลาะเข้ามางวดที่จะถึงนี่เลยนะครับ2สูตรนี้ ก็จะมีสูตรนี้ก็มี137นะครับสูตรนี้ก็มี379นะครับผมก็จะใช้แค่ตัวเดียวนะครับงวดนี้นะครับ ใช้แค่เลข3นะครับ ใช้แค่เลข3ตัวเดียวนะครับงวดนี้นะครับ ให้แค่เลข3ตัวเดียวเป็นตัวเด่นนะครับผมก็จะมาตัด ภายใน12คู่ชุดนี้นะครับเป็น ครับให้3ตัวเดียวนะครับงวดนี้นะครับ ให้แค่3ตัวเดียว มีชุดไหนบ้างที่ติดเลข3นะครับก็ให้เด่นแค่เลข3นะครับ ก็เหมือนงวดที่ผ่านมาผมก็ให้แค่ เลข4ตัวเดียวนะครับเห็นไหมครับ ก็มา43ตรงๆเลยนะครับ งวดนี้ก็ไม่รู้ว่าจะ เดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับผมก็ให้แค่เลข3ตัวเดียวนะครับงวดนี้นะครับ เลข3ตัวเดียวก็จะมาติดชุดไหนบ้างนะครับก็จะมี30ใช่ไหมครับแล้วก็31แล้วก็32แล้วก็33แล้วก็73แล้วก็93ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมี1 2 3 4 5 6ก็จะมีแค่6ชุดนะครับ เอาเด่น มาตัดให้12คู่ชุดนี้ก็จะเหลือ แค่6ชุดนะครับ ผมก็จะมาเคาะให้นะครับว่าเด่นสุดนี้นะครับเด่นสุด ชุดสรุป2ตัวล่างโค้งสุดท้ายให้นะครับว่าผม จะเคาะให้ชุดไหนบ้างนะครับชอบส่วนตัวนะครับก็จะมีชุดนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีชุดนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ชุดนี้นะครับที่ให้เด่นสุดนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ3ชุดนะครับเพื่อนๆ เด่นนะครับ เน้นนะครับ ก็ให้แค่3ชุดนะครับเพื่อนๆ ที่ผมวงกลมไว้นะครับก็จะมีแค่3ชุดก็มี3 3 6 3 2นะครับเพื่อนๆมองเป็นเลข6เลย32แล้วก็73แล้วก็93นะครับ ก็จะมี32แล้วก็มี73นะครับ แล้วก็จะมี93นะครับ แล้วก็ชุดรองนะครับ เด่นเน้นๆนะครับว่าชุดรองก็จะมี ชุดรองก็มี30นะครับเพื่อนๆ แล้วก็มี31แล้วก็มี33นะครับ ชุดเด่นก็มีแค่3ชุดนะครับเพื่อนๆ ชุดรองก็มี3ชุดนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ล่าง12ชุดตรงนะครับก็ใช้เด่น3ตัวเดียวงวดนี้นะครับเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ ก็มาตัดภายใน12คู่ชุดนี้นะครับ ก็มาสรุป2ตัวล่างโค้งสุดท้ายให้เพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ก็จะได้ทัน หาฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับก็ เด่นเน้นๆก็จะมีแค่32นะครับเพื่อนๆ32แล้วก็73นะครับ แล้วก็93นะครับ แล้วก็ชุดรอง ก็จะมี30 31 33นะครับ ก็ก่อนนำข้อมูลไปใช้จริงนะครับเพื่อนๆก็โปรด พิจารณาให้รอบด้านด้วยนะครับว่าตัวเลขที่ผม เคาะให้จะมีโอกาสเดินหน้าเหมือนงวดที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับผมก็ไม่รู้นะครับ ก็อยู่ที่ตัวท่านสมาชิกนะครับก่อนนำไปใช้จริงนะครับ อยู่ที่ตัวท่านนะครับ ผมก็ ทำมาเพื่อเป็นแนวทางให้นะครับ ก่อนเอาไปใช้จริงก็ อย่าลืมนะครับ ผมย้ำเตือนอีกทีหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับ พิจารณาให้รอบด้านด้วยนะครับ ก่อนนำไปใช้จริงนะครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆงวดวันที่อะไรนะครับ งวดวันที่1 มีนาคม67ใช่ไหมครับ ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นก็มา ฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือน วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงนะครับไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ลองมาลุ้นดูนะครับ ก็โปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับก่อนนำข้อมูลไปใช้จริงก็พิจารณาให้รอบด้านนะครับ ว่าตัวเลขนี้จะมีโอกาส มาหรือเปล่านะครับ ถ้าคิดว่า ไม่มาก็เลื่อนผ่านไปนะครับ ถ้าคิดว่าไม่มาก็ขอให้เลื่อนผ่านไปนะครับ ตัวเลขก็ชอบไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับสรุป2ตัวล่างโค้งสุดท้ายให้นะครับ ก็เด่นเน้นก็มีแค่3ชุดนะครับ32และก็73และ93นะครับ ชุดรองก็จะมี30 31และก็33นะครับ งวดวันที่1มีนา67นี้นะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับขอให้มีเงินทองเต็มกระเป๋า ทุกๆท่านนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ